โย่สวัสดี
ข้างล่าง
ทุกคนกันด้วยผมอีกแล้ว TUTOR วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสองคน
ดูดูมัน
แนะนำตัวกันหน่อย
ก็เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
ก็เหมือนเดิมแหละสองคนเดิมแหละ
เหมือนเดิมหนึ่งที่ครับ
วันนี้เราจะมาทำการแจก อ่า แจกชื่อว่าอะไรวะไททันซีนีมาลายเซน ซึ่งผมจะไม่ได้สุ่มครั้งนี้ แล้วถ้าเกิดใครได้ ผมจะไม่แจก แต่คนนั้นจะถูกคัดชื่อออก เป็นอะไรที่
แย่
<laughs>
ถ้ามันลูกศรบิลลี่มันต้องมาอยู่ตรงกูอย่างนั้นวะ
น่า ลุ้นมาก
เอาง่ายๆก็สุ่มเลย ใครเป็นคนที่โดนคัดออกคนแรก มาดูกันเฮ้ยเฮ้ยเย้
เฮ้ยโดน เฮ้ยบิลลี่ไม่ชี้จุดอ่ะเฮ้ยบิลลี่ยังโกง
โคตรตึง
เสียใจนะครับแต่คุณไม่ได้ไปต่อ
ไม่เป็นไรนะครับไม่
คนต่อไป
ร้องเพลงโถส้วมในใจเข้าไว้
แล้วคุณจะรอดว่างั้น
ใช่
เอ้ยสี่สิบยูโรอย่านะคนนี้เขาพิมพ์สาธุเก้าเก้ามา เสียใจด้วย
เก้าเก้าแปลว่าอะไร
เอ่อวับเออเออช่างมันเถอะ ต่อไปใครจะเป็นคนถูกคัดออกคนต่อไป อ่ะใช่ใครที่ผมหาส่งชื่อแล้วผมหาไม่เจอก็เสียใจด้วยคุณจะไม่ได้ไปต่อ
เฮ้ยแชมป์เก่ายังอยู่อ่ะแชมป์เก่า
ไม่นะ เอ้ยไม่นะสี่สิบโอ้โหสี่สิบยูโรยังรอด
ไม่นะ มันจะเอาไว้นั่นกูไปแล้ว
ไอแชมป์เก่ายังอยู่ A X X V D อ่ะ
เยส เอ็ก วี ดี แชมป์เก่าวะเยส
เก่าแชมป์คนแรกเลยแต่เสียใจด้วยพอดีลืมอัด
เออกูลืมอัด <laughs> ไม่นะ เอ็ก วี ดี ไม่ไม่ไม่นะแชมป์เก่า
เฮ้ ยแชมป์
ว้าย
แชมป์
น่าเศร้า อ้าวเหลือหกคนสุดท้ายแล้วเชียร์ใครครับเชียร์ใครเชียร์ใคร
น่าเศร้าจริงๆ
แกนิวตัน
เชียร์นิวบ็อกสามหกหก
ลบออกคนแรก หยอกเล่นซุ่ม ใครจะโดนคัดออกเอ้ยบิลลี่ไม่เอามันวะ คน เอชทีเอฟ
นิวตันมึงเตรียมดึงปลั๊กแล้วอ่ะ
โอ้ยตอนจะ
นิวตันมึงเตรียมดึงปลั๊ก
ไอตอนแม่งจะดึงปลั๊กเน็ตกู
เป็นเจ้าต่อไข่ต้มห้าฟอง
เหลือห้าคนแล้ว
ไม่ได้ลืม
ไม่นะเหลือห้าคนแล้ว
เรียบร้อยโดน
เรียบร้อยเดิน อ้าวเข้ารอบสี่คนสุดท้าย
สีแดงคือสี
นิวตัน
สุ่มเลย
ที่ดีที่สุด
ไปครับเอาเอ้ยดิวักดิวัก
สีแดงคือสีที่โดนสีแดงคือสีที่ดีที่สุด
ไม่รอด ไม่รอดแล้ว
อ่า
สีที่ดีที่สุดจริง
เป็นไงล่ะสี
ลาก่อน เหลือสามคนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
สีแดงคือสีที่ดีที่สุด
จำชื่อไว้นะคน
ใครอยู่สีแดงตายหมดตอนแรกเราก็อยู่สีแดงก็ตายเหมือนกัน
ใครสีแดงตายหมด ใครจะถูกคัดออกใครจะถูกคัดออก แอมบูอ่ามาบัสเสียใจด้วย
เฮ้ย
กูอ่านถูกป่าวะ แต่คุณไม่ได้ไปต่อ โอเค สองคนสุดท้ายนี้เอาไง
บุบุช
คนถูก คนชี้ถูกคน
สีแดง ที่ดีที่สุด
คนชี้ถูกคัดออกหรือว่าคนชี้จะได้ไป ให้เลือกให้เลือกโหวตโหวตมา
คนที่ถูกคัดออก
ฮะ
ถูกคัดออก
คนชี้ถูกคัดออก
ถูกคัดออก
เกินไปไหมเกินไปไหม
คนชี้ไม่ถูกคัดออกแต่มึงต้องให้โอนกอดกู
กูให้ไปแล้ว อ่ะ คนชี้ถูกคัดออก <laughs> ยังเป็นลูกศรตายเหมือนเดิม
เอ้ยเอาโฆษณาออกก่อนดิ
ช่างไม่สี่สิบยูโร
เอาเอาโฆษณา ก่อนดิ
เฮ้ย คนที่พิมพ์สาธุเก้าเก้ามา
สีแดงเป็นสีที่ดีที่สุด
เฮ้ย จีส
ไอ้สายทุกเก้ามันโกงเกิน
ทำไมสาธุเก้าเก้าโกงจังวะ ตัดภาพตัดภาพตัดภาพ
โอ้อะไรเนี่ยกูมาเสียเวลา
ผมให้กับผู้ชนะเลยดีกว่า
ก็ต่อไปเป็นการศูนย์เออให้กูแชร์หน้าจอไม่ดีกว่า
เอ้ยเปิดเปิดแชร์หน่อย
อย่าเลย
เออขอกินหน่อยรอก่อนรอก่อน
ใครเทรดวะ ใครเทรดวะ นี่สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเออไม่มีอยู่แล้วแหละ ก็ส่งมาได้ตามนี้ TUTOR ห้าสี่ห้าเออมันไม่มีใครสนับสนุนกูจะพูดทำไมเนี่ย อ่าเป็นว่า ไททันซีนีมาซิงอันนี้จะเป็นของคุณยูโนสี่สิบ ไปเลย
ว้า
ปึ้ง
ยไปเล
สี่สิบยูโน
ย
เฮ้ย เดี๋ยวเงินกูไม่พอนี่หว่า เดี๋ยวกูขอขายตัวแป๊บ
ขายตัวเหรอ
เฮ้ย ขาย ขายของนิดหน่อย
หายตัว
เงินไม่พอ เงิน เงินไม่พอส่ง เงินไม่พอส่ง เออ พอแล้ว ไหน
เงินไม่พอส่ง
นี่ส่งมา
นี่ผมผู้สนับ
โอ้ย
เลย
นี่ผมผู้สนับสนุนของแท้
หยุดก่อนอย่าเพิ่ง
ผมสนับสนุนสิบบาทนะว่าสนับสนุนไหมครับ
สาธุอยู่ไหนเอ่ย สาธุเก้าเก้า เก้าเก้าเป็นผลครับ สาธุเก้าเก้าเป็นผล มาดูกันว่า
เจ๋งจัด
ชื่อนี้จะ ส่งได้หรือไม่ <laughs> ชึบ ส่งได้ไหมเฮ้ย ส่งได้ว่ะ คุณสี่สิบยูโนก็ โชคดี ส่งไปเลย นี่นี่
คลิปต่อไปหกร้อยห้าสิบแจกไททันไททันออนโอกอลลี่
ต่อไปแจกสไปเดอร์ทีวีกับ อันนั้น
ไม่เอาไม่เอาไม่สนไม่สน
ต่อต่อไปแจกแจกแจกตัวตัวดีๆดีกว่า เช่นแบบสักสามรางวัลนะสองรางวัลแรกอะเอาเป็นว่าหนึ่งพัน sub แจกอีก แต่มันจะถึงหรือเปล่าไม่กูจะหาตัวทันหรือเปล่า
สี่ สี่รางวัลได้ไหมอะ
เอ้ยหนึ่งพันเอ้ยอย่าลืมลืมระหว่างหนึ่งพันซับคนหวังสูงมักจะประสบความสำเร็จ
ไม่ มึง มึงพูดมาร์คผิดไม่ใช่มาร์ค
สี่รางวัลได้ไหม
ต้องเป็นมาร์ค
สี่รางวัลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อะให้แค่สามรางวัลสำหรับหนึ่งพัน sub
โอ้ my
สี่รางวัลเถอะ
ไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจที่ดูมาด้วย ไม่ มันก็แค่คลิปแจกตัวไม่มีอะไรหรอก บ๊ายบาย